คดีนี้จะปิดเมื่อไหร่ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมจะบอกว่าปลายมีปลายมีนาและเดือนพฤษภาจะเข้มข้นและสนุกสนานมากๆเกี่ยวกับเรื่องหมายจับต่างๆ จะเข้มข้นครับขอให้รอดูตอนนี้ ดีไอรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเพราะจะกำลังจะสรุปสำนวนในแต่ละคนเนี่ยกำลังเข้มข้นมากๆมีนาก็จะส่งหมายเรียกเพื่อจะเอามาสอบอีกหลายคนเลย ใช่ลุงเนี่ยแกทำงานหนักก็เห็นใจนะแกเหนื่อยแล้วแกก็มีงานส่วนตัวของเขากับบริษัทปรึกรับปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแล้วก็เรื่องทนายความ ยิ้มหน้าละลื่นไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ยิ้มไม่ออกให้มันยิ้มไปเถอะ เขามีเวลาใช้ชีวิตอยู่อีกอยู่บนโลกภายนอกอยู่ไม่นานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปหนำใจภายในในภายในคุก เดี๋ยวเขาจะหนำใจแล้วก็อิ่มเอมเลยนะโดยเฉพาะคุณซอโซ่เนี่ยเขาจะมีความสุขแทบกระอักออกมาเลย เขาจะกระอักความสุข แบบ ทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมๆกัน <laughs> สะใจ ในคุกมีแต่คนรอไม่รอก็ต้องรอแล้วชั่วโมงนั้น รอไม่ทันแล้ว รอไม่ทันแล้วชั่วโมงนั้นอ่ะรอไม่รอก็เสียบหมด <laughs> รอไม่ทันแล้วตอนนั้นอ่ะ <laughs> โดนทุกคน ไม่ว่าจะเท็จ หรือทำลายร่างกายหรือเจตนา ผมว่าหลายคดี หลายคดีครับ หัวเราะได้สะใจมากครับผมถ้าคนบนเรือติดคุกจริงๆ จริงๆแต่ดูๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้เฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น <laughs> ผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอานะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ คิดงั้นเราก็รู้สึกแย่สิ เพิ่งมาหัวเราะ ขอร้ออะไรคะสะใจที่พวกนั้นกำลังจะโดน มันกำลังใกล้จะโดนแล้วมีนาปลายมีนาพฤษภาสรุปสำนวน แจ้งข้อกล่าวหากำลังจะสั่งฟ้อง นะครับ เห็นว่าบริษัทเรือจะฟ้องคนบนเรือด้วยที่ทำให้เขาเสียหายจริงไหมคะเป็นไปได้ครับ ซอจะติดคุกไหมไม่เหลือครับไม่เหลือหน้าตัวดีเลย เราเล่าใหม่เพิ่งมาแต่เดี๋ยวติดตาม <laughs> ให้ผมเล่าใหม่ทั้งหมดเลยที่ผมพูดมาทั้งหมดสี่ประเด็นนะ คุณแน่ใจเหรอครับ หนึ่งชั่วโมงเลยนะ ผมต้องพูดหนึ่งชั่วโมงเพื่อเล่าให้ฟังนะจริงๆเหรอ อือ เอาเป็นว่าฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็จะย้อนไปย้อนมาในเรื่องประเด็นที่หนึ่งสองสามที่อยู่เงี้ยเดี๋ยวคุณฟังไปเรื่อยๆแต่ผมจะไม่ย้อนทีเดียวให้คุณฟังหนึ่งสองสามสี่ตามที่ขอแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆพูดออกมาเรื่อยๆทั้งทุกประเด็น อย่างเงี้ยวินที่สุด ครับ คนคุณซอนน่าจะมีสุขล้นออกมาใช่เขาสุขล้นแน่นอน ล้นปีเลยแหละล้นปีถึงลิ้นปีเลยแหละ <laughs> เขาจะสุขแบบไม่อยากออกมาจากข้างนอกเลยไม่อยากออกมาจากข้างในเลยเขาอาจจะอยากอยู่ในนั้นตลอดไปก็ได้ หรือออกมาแล้วอาจจะได้สามีทีเดียวห้าหกคน ก็เป็นได้ จะรู้ตัวถึงคนทำแตงโมเสียไหมคะจะเหลือแล้วครับรู้อยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้นะ กำลังตรวจกระโปรงใครสักคนหนึ่งที่มีเลือดแตงโมติดอยู่ และกำลังจะเรียกสอบเร็วๆนี้ว่าเลือดของแตงโมติดอยู่ที่กระโปรงคุณได้ยังไง นี่คือพยานหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่คุณจะตอบมันยังไง โอเคไหมครับ ผู้ใหญ่บอกตัวใครตัวมัน <laughs> ตัวใครตัวมันแล้วคราวนี้ ผมบอกได้เลยคนละทาง ผู้ใหญ่ยังจะเอาตัวไม่รอดเลย เออ <laughs> ใช่ผู้ใหญ่ยังจะเอาตัวไม่รอดเลยตอนนี้อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยกำนันก็ไม่อยู่แล้ว กำนันก็ไปหมดแล้วครับอย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยกำนันก็ไปหมดแล้วครับ กดเสียงหัวเราะตรงไหนมิสเตอร์ <laughs> ไม่มี ไม่มีเป็นเสียงหัวเราะของผมเอง <laughs> ผมเป็นคนหัวเราะแบบนี้อยู่แล้วครับ เป็นหัวเราะล้วนสนุกสนาน ดูมีความลึกลับ <laughs> นางบอกประจำเดือน <laughs> คงจะ หัวใครหัวมันครับผมมันบอกเลือดประจำเดือนจะเอาไปจากไหนโถ มันไม่มีหรอกหนูเอ้ยประจำเดือนประจำปีประจำชาติอะไรก็ไม่มีหรอกรับอย่างเดียวจ้ะไม่ต้องรอเรื่องนั้นหรอกจ้ะรับอย่างเดียวจ้ะ ใครที่กดแชร์ไลค์กดติดตามขอบคุณมากนะครับบางทีผมอาจจะพูดเลยไปตลกเฮฮาก็อย่าซีเรียสนะครับเราอยากให้มีทั้งดราม่าแล้วก็มีทั้งแอคชั่นมีทั้งแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยอ่ะ comedy อะไรอย่างงี้ ท่านเรวัตไม่ปล่อย อ๋อ เรื่องเรื่องนี้ผมยังไม่ ผมยังไม่เห็นท่านเรวัตมีบทบาทนะแต่ว่าเดี๋ยวอาจท่านจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อืม มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจยังไม่เห็นบทบทของท่านเลยนะตอนนี้นะยังนะ ถ้าซอโดนจะอยู่แดนไหนคะ ผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องแดนเนี่ย ผมไม่ได้มีผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญซะเลยสิ แต่เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวผมจะมาบอกเดี๋ยวถ้ารู้ผมจะมาบอกนะสัญญาเลยบอกแน่นอน กระโปรงกตมีเลือดน้องโมติดอยู่ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ผลตรวจเป็นอย่างนั้นคุณจะต้องตอบให้ได้ ว่าเลือดโมติดกระโปรงคุณได้ยังไง <laughs> กรรมกำลังไล่ล่าคุณ คุณหนีมันไม่ออกหรอก ความจริงมันก็คือความจริง <laughs> สะใจ กตบอกประจำเดือน มันโกหกใครไม่ได้หรอก ต่อให้คุณแถแค่ไหนก็ตามมันโกหกใครไม่ได้อืมมันโกหกใครไม่ได้หรอก เอานะ คุณแถทุกมุมไม่ได้เพราะคุณพูดมันไม่ตรงกันเลยคุณพูดกี่ครั้งก็ไม่ตรงกัน แค่คุณบอกว่าคุณให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้วันที่ไปร้านอาหารแค่คุณบอกว่าโมไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ฉี่เลยนี่คุณก็ให้การเท็จแล้ว คุณก็ให้การเท็จแล้วสรุปแตงโมไปเข้าห้องน้ำเพราะอีกคนหนึ่งในร้านอาหารไปให้การกับเจ้าหน้าที่ไว้ว่าแตงโมไปเข้าห้องน้ำหลังจากที่ถ่ายรูปเขาเสร็จแล้วเนี่ยแค่เรื่องเดียวคุณก็เท็จแล้ว แล้วแล้วเรื่องอื่นคุณจะไม่เท็จเหรอ คือสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันเชื่อไม่ได้หรอก เราต้องไปหาข้อมูลมาเพื่อเอามายันกับสิ่งที่ความบริสุทธิ์ที่คุณพูดไว้อ่ะมันจริงไม่จริงไม่ใช่คุณพูดปุ๊บแล้วเชื่อเลยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปัญญาอ่อนครับ เออแต่ชุดแรกอ่ะไม่ ชุดแรกอ่ะไม่ใช่ แต่ชุดนี้ไม่ปัญญาอ่อนนะแต่ชุดแรกอ่ะไม่รู้ ชุดแรกอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นจะต้องไปตามหาพยานหลักฐานเพื่อให้บรรสอดรับกับคำให้การได้ยินไหมประโยชน์เนี้ย คุณได้ยินประโยคนี้ไหม อ่า พลโท ไปตามหาพยานหลักฐานเพื่อให้สอดรับกับคำให้การของจำเลยได้ยินประโยคนี้ไหม เนี่ย ไอหมอเนี่ยไม่น่ารอดผมว่าไม่น่ารอดแน่นอนไอหมอนี่นะโดยเฉพาะไอตัวนี้นะตัวเดียวเลยตัวดีที่สุด ตัวดีที่สุดไอตัวเนี้ย ตัวดีที่สุดครับแค่บางประโยคที่มันหลุดออกมาเนี่ยก็ฟังไม่ได้แล้ว เพิ่งย้อนดูคลิปที่แซนให้พิกัดตกเรือของโมสรุปปอเป็นคนเห็นโมตกเรืออ้าวเฮ้ยไม่เหมือนใช่ คือเขาให้การอะไรไว้เขาจำไม่ได้หรอกมันมั่วไปหมดอะ ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าอ่ามีประจำเดือน เขาบอกว่ากติกมีประจำเดือนเป็นเรื่องประจำเดือนของตัวเองครับคนละคนละข้อความกัน ตาเหลือกเงียบอ่าพนักงานร้านอาหาร อ่าร้านอาหารบอก บอก ตกข่าว ใช่ครับคนที่ร้านอาหารเพราะว่าเพราะว่าก่อนที่โมจะเดินไปเข้าห้องน้ำน่ะเขาอ่าผู้หญิงคนที่ดูแลร้านอาหารเนี่ยเขาขอถ่ายรูปก่อนเมื่อถ่ายรูปเสร็จโมก็ไปเข้าเข้าห้องน้ำครับก็เขาให้การกับพนักงานสอบสวนไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นคำให้การของผู้หญิงคนนี้มันก็เลยหักล้างในส่วนของที่บอกว่าเมื่อโมไม่ได้เข้าห้องน้ำไง เออเพราะฉะนั้น คนที่บอกว่า คนที่บอกว่าโมไม่ได้เข้าห้องน้ำก็คือกติกอะโดนเต็มๆไงครับก็ให้การเท็จไง ให้การเท็จไงครับ ไปนอนก่อนนะครับครับผมโชคดีครับสวัสดีครับศาลตั้งต้น จริงอยากรู้ทำแตงโมทำไม ผมว่ามันคงมีเรื่องราวที่ทะเลาะวิวาทกันอะในเรื่องในคงมีเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งซึ่งเรายังชี้แจงไม่ได้เดี๋ยวรอให้ความจริงมันกระจ่างก่อน แล้วลุงที่เห็นพี่โมคนแรกอะครับ อันนี้ผมยังไม่เห็นข่าวนะ ลุงที่เห็นพี่โมคนแรกข่าวยังเงียบอยู่เขาอาจจะเก็บไว้ก่อนถ้าเปิดไปทั้งหมดเดี๋ยวอันตรายครับ ชุดแรกตามนั้นเลยครับ ชุดแรกปยอใช่เขาเชื่อหมดอะไรก็เชื่อหมดได้ข่าวว่ามีพนักงานอ่าเขาเรียกไม่ใช่พนักงานสิมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งโทรคุยกับคุณซอโซ่ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่รู้ว่าโทรทำไมจะไปเป่าเทียนวันเกิดกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเขาคงต้องการอะไรสักอย่างแน่ๆแต่เราคงไม่รู้หรอกว่าเขาโทรหากันทำไมได้ข่าวว่ายศเนี่ย ถึงขั้นพันโทพันเอกเลยนะ <laughs> โทรให้คำปรึกษากลัวน้องจะเหงาหรือน้องอยากจะอมเทียนเอ้ยไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดไปไม่เข้าใจหรอกหมายความว่าอะไร เออมีนายตำรวจระดับผู้ใหญ่ ยศพันโทพันเอกอะไรประมาณนี้นะ โทรหาคุณซอโซ่ทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้โห มี something wrong กันหรือเปล่าไอเราก็ไม่รู้นะ บางที บางทีเป็นตำรวจมีของกลางเยอะ จำเลยก็อยากอมของกลางบ้างอะไรอย่างงี้ไง <laughs> อมเทียนก็มา อมของกลางก็มาด้วย อมของกลางก็มาปกติเขาอมของกลางอันนี้อมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลของกลางอีกทีหนึ่ง <laughs> เอานะฉีกไปขำมั่งอย่าดราม่าเยอะเดี๋ยวเครียด ฉีกไปขำมั่ง <laughs> อมของหลวงครับทั้งของกลางทั้งของหลวงเลย อมหมด อืมไอ้พวกนั้นแหละ อืมแล้วก็ข่าวอีกข่าวหนึ่งนะที่ล่าสุดที่ไม่ confirm ว่าเกี่ยวข้องกับคดีไหมนะข่าวล่าสุดไม่ confirm ว่าเกี่ยวข้องกับคดีไหมนะครับหลังจากเกิดเหตุวันนั้นนะครับมีเลขาท่านธรรมนัส ผมเชื่อเขาเรียกกันว่าเลขาหมู แต่จริงๆท่านธรรมนัสไม่ได้เกี่ยวอะไรนะแต่เขาบอกว่าเลขาหมูเนี่ยหลังเกิดเหตุโทรหาคุณปอเยอะมากแต่จะโทรเพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวต้องลองฟังอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาคงมาให้คำตอบเร็วๆนี้นะครับจำชื่อเลขาหมูให้ดีนะครับเลขาหมูซึ่งเป็นเลขาท่านธรรมนัสพรหมเผ่า แต่ท่านท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเรื่องนี้นะแต่เลขาท่านน่ะโทรหาคุณปอบ่อยมากในช่วงหลังเกิดเหตุแต่โทรหาเพราะอะไรผมไม่ทราบ แต่เดี๋ยวจะมีคำตอบให้เร็วๆนี้นะครับเพราะตอนนี้มี มีหมายเรียกไปแล้วนะครับมีหมายเรียกไปแล้วเพื่อจะเรียกมาสอบ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะหาโทรศัพท์เครื่องจริงได้ไหม แต่ผมว่าตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วนะไอ้โทรศัพท์เครื่องจริงอะ ไม่จำเป็นแล้วนะ เพราะเครื่องเครื่องก๊อปเนี่ยมันก็มี password สามารถเข้า iCloud แล้วก็กู้ข้อมูลได้เหมือนกัน ครับ ครับไม่ค่าไม่ต่างกันไม่ต่างกันครับ แต่มันแต่เขาเวลาเขาตรวจสอบแล้วใครเป็นคนก๊อปปี้โทรศัพท์อันนี้เขายังไม่บอกเพราะมันเป็นความลับในคดีถ้าเขาบอกเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการเปิดเปิดโปงหรือเปิดให้คนอยากหนีเพราะฉะนั้นเขายังไม่เปิดเรื่องนี้หรอกเขาจะเก็บเรื่องบางเรื่องเขาจะเก็บไว้ก่อนเรื่องบางเรื่องเขาก็พูดถ้ามันเบาไม่หนักเขาก็พูดแต่ถ้ามันหนักมากๆเขาจะเก็บไว้ก่อน ใครโคลนนิ่งเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องโคลนนิ่งโทรศัพท์เราผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้เขารู้แล้วแต่เขายังไม่ออกมาพูดผ่านสื่อถ้าพูดแล้วพูดแล้วมันจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นไงเออเขาก็เลยไม่พูดเขาเลยเก็บไว้ก่อน บางแจ็คไม่ใช่ครับ เครื่องมันถูกโคลนนิ่งตั้งแต่ก่อนไปแล้วครับ อ่าผมจะผมแยกเรื่องการโคลนนิ่งไว้สาม section นะ section แรกก็คือเครื่องอยู่ที่บ้านแตงโม section ที่สองก็คืออยู่กับตำรวจ section ที่สามอยู่กับบังแจ็ค ให้เพื่อนๆไปเดาเองนะครับ ว่ามันควรจะถูกโคลนนะ section ไหน section ที่หนึ่งที่สองและที่สามไปลองไปเดาเอา ผมไม่ชี้นำใดๆทั้งนั้น ให้ลองไปเดาเอาว่ามันควรจะอยู่ในตอนไหน